ต้องทำใจพี่น้อง พื้นที่ทรายจัดๆ กะอยู่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวพามาเลาะเบิ่งหัวมันทางนี้ก่อน เบิ่ง หม่องนี้มันสินั่งครับ เพราะว่าน้ำมันสิโซทางหน้า เดี๋ยวพาไปย่างเลาะเบิ่งหัวมันน้ำเซาะพี่น้อง มันตัวนี้ 4 เดือนครึ่งครับเนาะ 4 เดือนครึ่ง เบิ่งหัวมัน จะแม่นดกดีครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วพี่น้องสองรอบ ตัวนี้แปลงนี้บ่ได้ฮองพื้นเนี่ยครับ เบิ่ง ฮอยน้ำเซาะจังได๋มาคักมาแน่แท้ เบิ่ง สุดแค่นี้ นี่มาเบิ่งหม่องนี้พี่น้อง จังได๋มาตก ฝนตกว่าแม่นหลังคาสิทะลุแหมพี่น้อง ตกใดมาตกคักตกแน่ มาถอนเอาไปขายซะเป็นหยังนี่ เอาไว้มันก็บ่ใหญ่เด้นี่ มีแต่สิเน่าแดดเด้นี่ เบิ่งหัวมันเฮ็ดสาบลาบอยู่พุ้น โอ้ แต่เสียดายเด้เนาะพี่น้อง เบิ่ง เมื่อยเด้มาพ้อจั่งซี้เนาะ พุ้นน่ะ นี่ ดกดีขนาดเลยพี่น้อง 4 เดือนครึ่งครับ เบิ่ง โอ้ ฝนจั่งใดมาตกคักตกแน่เนี่ย นี่ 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 เบิ่งหัวนี่คืออลังการนี่ 4 เดือนครึ่งนี่ เบิ่ง นี่ฮอยเซาะเก่าแล้ว เบิ่ง โอ้ ตายแบบนี้